อย่า เสี่ยวเฉินฟานนางน่าทึ่งมาก นางสามารถต่อกรกับอสรพิษตัวนั้นได้ถึงขนาดนี้ แผนของนางนั้นชาญฉลาด เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่อยู่เกินขอบเขตพลังของตนเอง การหลอกล่อและการเจรจาจะไร้ความหมาย หาช่องโหว่ของศัตรูและโจมตีเต็มกำลังเมื่อมีโอกาสโต้กลับ น่าเสียดายที่แม้ว่าตาประทับจักรพรรดิจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจในการควบคุมชะตากรรมของโลกจักรพรรดิมนุษย์ทั้งใบ ความเข้ากันได้ของมันกับเฉียนฟานนั้นต่ำเกินไป และด้วยลมปราณของเฉียนฟานก็อยู่ได้ไม่นานนัก เสี่ยวเฉียนฟานตกอยู่ในอันตรายมากงั้นหรือ มันยากที่จะพิชิตทันสวรรค์ที่มีเจตจำนงของโลก นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่อันตรายถึงขีดสุดหรอกหรือ เหตุใดนายท่านถึงไม่ได้กังวลเลย นายท่านข้าคิดว่าท่านมีความสุขเล็กน้อย ข้ามีความสุข อาจเป็นเพราะข้าเห็นว่าร่างกายของเฉียนฟานเป็นมนุษย์และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสู้กับทันสวรรค์เหมือนกับข้าในตอนนั้น อึก บัดซบ ถ้าหอกจักรพรรดิยังอยู่ การพึ่งตาประทับจักรพรรดิอย่างที่คิดมันยังใช้ไม่ได้ อาจารย์อา อึก มหาอสรพิษทมิฬภัยพิบัติที่ทำลายโลก แลกด้วยชีวิตข้าจะผนึกเจ้าไว้เหมือนกับจักรพรรดิองค์ก่อน เฉียนฟาน รับหอกไป ท่านอาจารย์ หอกสวรรค์ นี่คือ หอกสวรรค์สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลจะเป็นอาวุธของเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศิษย์พี่ ท่านอาจารย์ ไม่ได้นะ ท่านจะเข้าไปไม่ได้ นั่นมัน ผู้ที่หาญกล้าบุกรุกเข้ามาในโลกของข้า ผู้ที่หาญกล้าบุกเข้ามาในนิกายสวรรค์หมื่นวิถี มันผู้นั้นต้องตาย เจ้ามาได้เท่านี้แหละ